สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบล นาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ 43 ไร่ 2 งาน 23 ตารางวาครับแปลงนี้เลยนะครับ ที่ของเราจะติดถนนทางหลวงชนบทครับ เส้นท้ายเครือสหพัฒน์ไปแก่งหินเพลิง นะครับเส้นนี้เลยนะครับ โฉนดคุดแดงนส 4 จราคา 250,000 บาทต่อไร่ครับ ราคา 250,000 บาทต่อไร่ สภาพแปลงครับปัจจุบันครับ ปล่อยให้เช่าทำ ไร่มันสำปะหลังครับ 43 ไร่ 2 งาน 23 ตารางวา นะฮะทั้งแถบเลยครับ ในแปลงครับมีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายสิบต้นครับเป็นต้นสะแบง หน้ากว้างติดถนนทางหลวงชนบทครับหน้ากว้างประมาณ 150 เมตร นะครับแปลงนี้เลยนะครับที่ต้องการที่จะขาย 43 ไร่ 2 งาน 23 ตารางวาครับ 250,000 บาทต่อไร่ครับ โฉนดคุดแดงนส 4 จครับแปลงนี้
การเดินทางเข้ามาแปลงครับตอนนี้ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลข 33 จากสี่แยกกบินทร์บุรีครับหรือว่าสี่แยกสามทหารมุ่งหน้าอำเภอประจันตคามครับพอมาถึงหน้าเครือสหพัฒน์ครับต้องยูเทิร์นบริเวณแยกไฟแดงตรงนี้ครับยูเทิร์นกลับไป แต่ถ้าคุณผู้ชมมาจากกรุงเทพมหานครครับโซนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนครนายกปราจีนบุรีครับไม่ต้องยูเทิร์นนะฮะผ่านหน้าเครือสหพัฒน์เลี้ยวซ้ายบริเวณ ข้างๆปั๊มปตท. ที่ของเราจะห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข 33 ครับ เข้าไปอีกประมาณ 5 กิโลเมตร เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางไปองค์การบริหารส่วนตำบลนาแขมครับ ออกไปแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ แก่งหินเพลิงเลี้ยวซ้ายบริเวณปั๊มปตท.มา ประมาณ 300 เมตรครับเลี้ยวซ้ายตรงยาวเลยครับทีนี้ เราจะวิ่งมาถึงสี่แยกไฟแดงบริเวณโรงไฟฟ้านนทรีครับเราตรงอย่างเดียวถ้าเราเลี้ยวซ้ายครับก็จะออกไปเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีออกถนน 33 ครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็ออกถนน 304 วิ่งตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับตรงนี้ผ่านโรงไฟฟ้านนทรี ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลนาแขมครับที่ของเราจะห่างจากอบต.นาแขมประมาณ 700 เมตรครับอยู่ฝั่งขวามือ การเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ 141 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ139 กิโลเมตรไปหาดบางแสนชลบุรีระยะทาง 143 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับครับระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตรไปสนามกอล์ฟฮิลไซด์คันทรีโฮม ระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร ในอำเภอกบินทร์บุรีครับมีสนามกอล์ฟอยู่ 2 โซน 2 ที่ครับกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับกับฮิลไซด์คันทรีโฮม ครับตอนนี้เราก็มาถึงแปลงแล้วนะครับ พื้นที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี รูปแปลงตามโฉนดครับ ตามไฮไลท์สีเหลือง ท้ายแปลงจะมีบ่อครับ1ลูก ที่ของเราครับจะติดถนนหลักครับ ติดถนนเส้นเครือสหพัฒน์ครับไปแก่งหินเพลิง หน้ากว้างประมาณ150 เมตรได้ครับ แปลงนี้ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมครับ ระบบสาธารณูปโภคนี้พร้อมเลย มีเพื่อนบ้านครับ ที่แปลงนี้ไม่เปลี่ยว ถนนมีโอกาสขยายกว้างมากเพิ่มขึ้นครับ เราจะสังเกตเห็นเสาไฟฟ้าครับ ที่ปักแนวเขตกันแนวเขตไว้ สามารถขยายถนนเป็น4เลนได้เลยครับ สภาพพื้นที่ครับปัจจุบันนะครับเป็นที่สวนนะฮะปลูกสวนมันสำปะหลังครับ ในแปลงนั้นมีต้นไม้ใหญ่หลายสิบต้นครับ เป็นต้นสะแบงต้นยางนา นะแปลงที่มีบ่อตรงนี้ครับ บ่อนี้เนื้อที่ประมาณ4ไร่ครับ ที่ขุดเก็บน้ำไว้ใช้ครับ ประมาณ4ไร่ ท้ายแปลงครับก็จะมีทางสาธารณประโยชน์ครับ ตามรูปโฉนดครับ มีทางสาธารณประโยชน์ ครับที่แปลงนี้เหมาะครับซื้อเก็บเก็งกำไรครับ ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้ครับ ราคา 250,000 บาทต่อไร่ ถูกสุดในโซนนี้ ซื้อเพื่ออยู่อาศัยครับ ซื้อทำสวนปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าว ปลูกพืชผักผลไม้ที่คุณผู้ชมกำลังมองหาครับ ทุเรียนส้มโอได้หมดเลยครับ หรือจะซื้อปลูกป่าทำโครงการคาร์บอนเครดิตในอนาคตก็ได้เหมือนกันครับ ที่ของเราจะต่ำกว่าถนนประมาณ1เมตรครับแปลงนี้ ที่ดิน 43 ไร่ 2 งาน 23 ตารางวาครับ ท้ายแปลงมีบ่อประมาณ 4 ไร่ หน้ากว้างประมาณ 150 เมตรครับโฉนดคุดแดงนส4จที่แปลงนี้อยู่ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลนาแขมครับ ที่แปลงนี้อยู่ใกล้เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี ถ้าคุณผู้ชมครับกำลังมองหาที่ดินเพื่อซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานครับ ซื้อลงทุน แปลงนี้เหมาะเลยครับ คุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ธารายินดีที่ปักหมุด location ให้กับคุณผู้ชมครับ ศึกษาสภาพแวดล้อมก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่จริงแปลงจริงตรงนี้ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ เดินทางมาชมแปลงง่าย นะอยู่ถนนทางหลวงชนบท อยู่ไม่ไกลจากถนนหลักครับ ก็คือถนนทางหลวงหมายเลข 33 ถนนสุวรรณศร วันนี้ธราพาคุณผู้ชมครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ 43 ไร่ 2 งาน 23 ตารางวา โฉนดคุดแดงนส4จ ราคาไร่ละ 250,000 บาท ราคานี้ยังสามารถเจรจาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงครับ ธาราพาคุณผู้ชมเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชม ทุกการกดแชร์กดไลค์ทุกการกด Subscribe ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ประกอบกิจการประกอบธุรกิจทำหน้าที่การงานอะไรครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเงินไหลนองทองได้มาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ